เป็นยังไงกันบ้างครับแฟนๆหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะโอ้โหใจคอนี่จะไม่ให้แบบแฟนๆได้ดูกันสบายสบายเลยที่กูจะเป็นไบโพล่าอยู่แล้วเนี่ย <laughs> คืออะไรเนี่ยอะไร15 นาทีแรกเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจดูด้วยนะตอน15 นาทีแรกเพราะเรารู้ว่ามันคงคิดว่าคงจะไม่มีอะไรหรอกแล้วก็ทำนั่นทำนี่นะครับหันมาอีกที 3-0 โอ้สบายแล้วโอ้ยผมยังพิมพ์เอิดกับเพื่อนอยู่เลยนะครับว่าวันนี้จะเอากี่โหลดีนะฮะแต่หลังจากนั้นเนี่ย คือสาบานเลย นำจริงปะเนี่ย <laughs> เล่นยังไงให้นำ 3-0 แต่เหมือนกับว่าเล่นแบบรูปเกมเสียเปรียบเขาครับ คือทำอะไรเขาไม่ได้เลยหลังจากที่นำ 3-0 แล้วอะแถมจะโดนเอาด้วยนะผมดูแล้วโดนแน่ว่ะทำไมเกมนี้เรารู้สึกว่ามันจะไม่ชนะวะตอนแรกอะนะฮะรู้สึกว่าเกมนี้มันจะไม่ชนะวะรู้สึกว่ามันน่าจะ มันต้องมีอะไรแน่ๆเกมนี้มันก็เป็นจริงครับ คือเล่นแบบรอโดนคือเหมือนกับหงแดงผ่อนคันเร่งลงแบบว่าอย่างชัดเจนครับหลังจากที่นำไปแล้ว 3-0 นะครับ กลายเป็นเปริสิตไอ้เปริสิตเนี่ยตอแยอยู่ประมาณ 2-3 รอบแล้วผมคิดว่าไอ้ตัวนี้ต้องเอาแน่ๆแล้วมันก็เอาจริงครับล่อสฟานไดหลังเกือบหักนะ <laughs> ก่อนจ่ายมาให้เคนยิงคมๆเข้าไป1ลูกนะครับก่อนบวกครึ่งเวลาแรกไปโอ้โห แล้วก็คิดว่า แล้วเกือบจะโดนด้วยครึ่งหลังก็ตอนเกือบจะก่อนจะหมดครึ่งแรกก็เกือบจะโดนอีกอยู่แล้วนะครับแต่ก็จนแล้วจนรอดก็ไม่โดนนะฮะแต่พอมาครึ่งหลังก็โดนอยู่ดีครับจากซอนเฮงมินนะฮะที่เขาพยายามยิงหลายรอบแล้วนะเดี๋ยวโดนเสาชนคานมั่งอะไรโดนเสาบ้างไป2รอบ3รอบอะครับสุดท้ายเขาก็ยิงเข้าจนได้แบบอะไรวะเหมือนเล่นรอโดนอะจากที่เรานำก่อนนะเว้ยแต่ว่า passion ความกระหายในชัยชนะมันหายไปหมดเลยจะบอกว่าสเปอร์มันเหนียวเหรอมันก็เหนียวจริงมันตั้งรับลึกจริงแต่ผมมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะทำอะไรได้มากกว่านั้นนะฮะและสุดท้ายก็กลายเป็นไอตัวแสบอะไอริชาริซอนน่ะมันหม่งโดนป่ะถามจริง ผมไปดูมุมไหนมันมีมุมไหนที่มันสะกิดโดนบอลบ้างก็ไป หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่มันเฮไปแล้วมันถอดเสื้อไปแล้วดีใจแบบโอ้โหดึงหน้าตึงดึงหน้าตึงคือแบบ ช็อตนั้นนี่คือคิดว่าเสมอแล้วเกมเสมอแล้วสุดท้ายครับเป็นพี่โชต้าครับที่ วิ่งมายิงแบบคมๆแบบลูกยิงแบบงงๆในอีกนาทีถัดมาเท่านั้นเองเอาง่ายๆว่าจังหวะนั้นริชาร์ลิซอนคงแบบว่าโหคงดึงหน้าคิดไว้แล้วว่าช็อตนี้หลังเกมนี่กูจะสัมภาษณ์ยังไงให้หล่อที่สุดนะฮะแบบว่าจะต้องดึงหน้าแบบนี้แบบนี้นะฮะโอ้โหเราเป็นคนยิงประตูตีเสมอให้กับทีมได้นะครับกะว่าดึงหน้าตึงเลยสุดท้ายมึงร้องไห้แทน <laughs> คือโคตรสะใจไอ้ริชาร์ลิซอนเนี่ยบอกเลย <laughs> ก็จบเกมไปครับ4ประตูต่อ3นะครับขยับขึ้นที่5ของตารางเรียบร้อยแล้วนะครับเล่นเอาแฟนๆเยี่ยวเหนียวไส้ขดกันเป็นแถบเลยครับโอ้ยให้เชียร์สบายๆบ้างไม่ได้หรือไงครับ